ตำหอยเชอรี่ตำแบบนัวๆเลยเนี่ย สวัสดีค่ะวันนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะในช่อง TudTu Tud เนาะค่ะวันนี้ก็จะพามากินตำหอยเชอรี่ตำหอยเชอรี่แบบนัวๆเลย มากินกันเลย คำแรก หอยบัวเหนียวหอยหวาน บอกไปก่อนเลย ลืมมาซ้อนมา มันจะซดน้ำ ตำแบบนัวๆเลยเนี่ย บ่หวานนะบ่ใส่น้ำตาล มีไข่เป็ดมานำเด้ ไข่เป็ดแบบ ต้มแบบยางมะตูมบ่ต้องสุกหลาย สุกหลายแข็ง ลืมซ้อน ข้านไปเอาแล้วลูกเหรอ แล้วจะดีดใส่ตา เขาเอิ้นอิหยังนะ กินดูดู เดี๋ยวก็ลืม ลืมชื่อมัน อิหยังวะเขาเอิ้น ฟิเล่บ่ ลืมทุกเทื่อเลย ซื้อมากินบ่อยเลย มากเลยนะ ไอ้ผักไอ้เนี่ย กรอบดี ถ้าหอยสดมันจะบ่เหนียว มันจะบ่เหนียวบ่ขม มันจะกรอบแล้วก็หวาน แต่เป็นหอยสดอะ ซื้อมาบางเทื่อนี่หยาบหยาบ แล้วก็ขม ไข่เป็ด ไข่เป็ดต้ม เผ็ดเอาเรื่องอยู่เด้ ปลาแดกก็นัวนัว โอ้ย กินไข่ไปหน่วยที่สอง เริ่มอิ่ม เผ็ด มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละเนาะ ไว้มาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า โอ้ย เผ็ดบ่ไหว สวัสดีค่ะ